ชาวมะเกลือใหม่ร่วมใจก่อสร้างสถานที่ตั้งอยู่ในวัดมะเกลือวัดมะเกลือใหม่สวยงามล้ำเหลือผู้คนเอื้อเฟื้อร่วมแรง ศรัทธา พระครูปัญญาวัฒนากิจ ท่านได้นิมิตดลจิตด้วยเทวาจึงรวมพลังก่อตั้งสร้างมา ถวายเป็นพุทธบูชา
ขอถวายความนอบน้อม แด่องค์สมเด็จพระชินสีห์สัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองแด่พระองค์นั้น ขอถวายความเคารพพระเถรานุเถระ เจ้าคณะพระสังฆาธิการ เพื่อนสหธรรมิกทุกท่าน ขอเจริญพร ญาติโยมท่านสาธุชน ผู้ใจบุญทุกท่าน วันนี้ วัดมะเกลือใหม่ขอโอกาส ได้บอกบุญที่สำคัญ บุญนั้นก็คือการ พิธียกยอดฉัตรของพระเจดีย์ศรีพุทธบูชา ซึ่งจะมีขึ้น ในวันที่ 26 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 ที่จะถึงนี้ ในการยกยอดฉัตรของพระเจดีย์ศรีพุทธบูชานี้ ได้รับความเมตตา จากพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณ พระพรหมวชิระธีรคุณ เจ้าคณะภาค 11 เจ้าวาดวัดทองนพคุณ ได้เมตตามาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ร่วมกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระเทพศรีมหาภรณ์ เจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมา ส่วนฆราวาสนั้นได้รับความกรุณา จากท่านพลโทอดุล บุญธรรมเจริญ แม่ทัพภาคที่ 2ได้ ให้ความกรุณา มาเป็นประธานฝ่ายฆราวาส ร่วมกับ ท่านนายอำเภอสูงเนิน ร่วมกับผู้นำท้องที่ท้องถิ่น ในอำเภอสูงเนิน ก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือคณะเจ้าภาพ ผู้ที่เป็นเจ้าภาพ ยอดฉัตร ทั้ง5ชาติ ที่จะได้ประกอบพิธี ในการ ยกยอดฉัตรร่วมกัน ซึ่งมีกำหนดการดังนี้ เวลา 13 ขออภัยเวลา 12.30 น.ก็จะเป็นพิธี บวงสรวง เสร็จแล้วเวลา 13.00 น.ก็จะเป็นการรำบวงสรวง โดยนางรำจิตอาสาประมาณ 200 ท่าน เวลา 13.30 น.พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ก็จะเจริญพระพุทธมนต์ บทธรรมจักรกับวัฒนสูตร เพื่อเป็นการสมโภช ยอดฉัตรของเจดีย์ต่อจากนั้นเราก็จะได้ร่วม ในพิธี ยกยอดฉัตร ในเวลา 14.09 น.ซึ่งเป็นฤกษ์ยามดี ที่ได้กำหนดเอาไว้ ฉะนั้นในการนี้ จึงขอบอกบุญเจริญพรเรียนเชิญ พี่น้องพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ที่เป็นศิษยานุศิษย์ เป็นผู้ที่เคารพนับถือ เป็นสายบุญ ของวัดมะเกลือใหม่ ได้มาร่วมในพิธี ในวันที่ 26 พฤษภาคม ที่จะถึงนี้ นอกจากนี้ท่านใดที่มีกำลัง มีศรัทธา อยากจะสร้างบุญเพิ่มบุญต่อบุญอีกก็ขอเชิญชวนได้มา ร่วมในการตั้งโรงทาน มาร่วมในการบริจาคน้ำดื่มดูแลพี่น้องที่จะมาร่วมกองบุญในครั้งนี้ ซึ่งคาดว่าจะมีพี่น้องญาติโยม มาร่วมในกองบุญครั้งนี้ประมาณ 500-600 คนขึ้นไป หรืออาจจะถึง 1,000 คน ซึ่งการดูแล ไม่ว่าจะเป็นอาหาร ไม่ว่าจะเป็นน้ำดื่มก็จะเป็นสิ่งที่สำคัญเช่นเดียวกันฉะนั้นถ้าว่าใครที่มีกำลังอยากจะร่วมในกองบุญส่วนนี้ก็ขอ เจริญพรเรียนเชิญสิ่งที่ ญาติโยมจะได้ร่วมบุญมากยิ่งขึ้น ก็คือการ ร่วมกันยกยอดฉัตรของพระเจดีย์ศรีพุทธบูชา ฉะนั้นจึงขอ โอกาสนี้ มาบอกบุญ มาเชิญชวน พี่น้องญาติโยมทุกท่าน ได้มาร่วมพิธี ในวันที่ 26 พฤษภาคมที่ถึงนี้ฉะนั้นในที่สุดนี้ก็ขอ ตั้งกัลยาณจิตอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยปกปักรักษา คุ้มครองให้พี่น้องพุทธศาสนิกชน อยู่ร่มเย็นเป็นสุขเจริญได้อายุวรรณะ สุขะพละปฏิภาณธนาสารสมบัติ มีความปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใด ที่เป็นไปในทางที่ชอบประกอบแล้วด้วยธรรม ขอให้สำเร็จตามความมุ่งมั่นปรารถนา ขอให้มีครอบครัวอบอุ่นร่มเย็นเป็นสุขอยู่ในร่มเงาของพระพุทธศาสนา โดยทั่วหน้ากัน ทุกท่านทุกคนเทอญ